เดี๋ยวไหน mark ไอ้มนได้ไหม ชี้ดิ
นี่
เอามือชี้มันถึงอ่ะคนอื่นเขาจะได้เห็นด้วย เออเนี่ยไอ้ข้างนู้นน่ะ
นี่
ตัวที่สองเนี่ยตัวที่สอง เออน่ะ
ครับผม
ฮะ
นี่แหละ
นี่เนี่ยมีหลุมอยู่เอามือชี้หลุมเนี่ย เนี่ยหลุมอ่ะมีหลุมอยู่เห็นไหมเอามือชี้มันถึงอ่ะ
มันไม่ทาสีอันนี้ครับ
เออนั่นแหละตัวนั้นตัวที่สองอ่ะตัวมากมัน ข้างหลังได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมไอ้ลูกเบี้ยวซ้ายขวาต้องเท่ากันเนี่ย ข้างล่างได้ไหมดูเนี่ย
ข้างล่างอีกนิดนึง
ไม่ดูเนี่ยเอออีกนิดนึงอ่ะเอออย่างนั้นใช่อยู่เดินหน้าหน่อยใช่ไหม
ครับ
เออถ้าอย่างนั้นใช่อยู่นิดเดียวพอพอ เกินนะมั่ง
เอาไปยัง
ไหนเอาไปใช้ไหมมองไม่เห็นเดี๋ยวนะ มองไม่เห็นหรอเดี๋ยว ไม่เห็นเนี่ย เดินหน้าอีกหน่อยดิ อีกนิดนึงอ่ะประมาณสักสองสามมิลครับ อืมนั่นแหละนั่นแหละ
พอแล้วป่ะ
พอ เนี่ยมากมันต้องอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยมันต้องสี่สิบห้าองศาตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้นะ
อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ
เนี่ยไม่ตัวเนี้ยเดินไม่ดูดูเดียวตัวเดียวซูมหนึ่งอ่ะอย่างเดียว
อืม
ดูซูมหนึ่งเดียวซูมอื่นไม่ดูมันมี
อืม
มีดีเสียไหม
ครับผม
ดีเสีย แล้วก็ดีแล้วก็เสียอย่างเงี้ยมันที่เราเช็ควาล์วอ่ะ
สอง
ดีไม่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 นับงี้เลยดีเสีย
อืม
แล้วก็ดีแล้วก็เสียมันสี่ตัวใช่ไหม
ครับผม
เออที่เราเช็ควาล์วทั่วไปไงไอ้นี่มันจะโยกได้เนี่ยนี่นี่แล้วก็นี่แล้วก็ตัวนี้ เนี่ยแหลมแหลมมันขึ้นอยู่นะเนี่ยขึ้น
อืม
อันนี้แหลมแหลม สูตรผมนะเขาสอนผมมาอย่างงี้ แต่คนอื่นเขาสอนไปคนละทาง ผมนับเนี่ยดีเสียแล้วก็ดีแล้วก็เสียอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้นี่เหมือนกันตอนหมุนอีกจังหวะหนึ่งนะ ก็ดีเสีย แล้วก็ดีแล้วก็เสียเนี่ยมันจะเหลือสี่ตัวที่เรายังไม่ทำใช่ไหม
อืมครับผม
อันนี้ เออสามตัวเนาะพี่อันนี้เนาะ ดีเสียนี่สามตัว
อืม
แล้วนี่ตัวหนึ่ง เนี่ยนี่เราตั้งที่ ท่านชี้มือดิ ดีเสียแล้วก็ดีแล้วก็เสียเห็นไหมเอามือกั้งเนี่ยปิดเลย
อืม
เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น ผมไม่รู้ว่าเขาสอนยังไงนะแต่ผมบาสอนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเป็นตัวแซดอ่ะ
อืม
เห็นไหมอันนี้คือตัวแซด เห็นไหมเป็นตัวแซดเลยเนี่ย
อืม
ผมแต่แต่เราสอนแบบครูสอนมันยากมันฟังยากไง เราสอนแบบคนเข้าใจง่ายง่ายๆดีเสียดีเสียเป็นทุกสูเป็นทุกรถทุกคันเลยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าจากนู้นเราก็นับดีเสียมาเนี่ยดีเนาะไอ้ฟังไอ้ดีเนาะ ไอ้ดีดีเสียแล้วก็ดีเสียแค่เนี้ย
อืม
แต่ช่างบางคนเขาก็ตั้งทีละสูบก็ตั้งสูบเนี่ย แล้วก็หมุนอีกนิดนึงเขาก็ตั้งสูบนี้เขาด้วยนี่ขึ้นเนี่ยด้วยนี่แหลมๆเอา
อืม
ช่างบางคนนะ แต่บางแต่ผมไม่ตั้งงั้นหรอก คนสอนผมมาโอ้ยุ่งยากเลยเอออย่างนี้ ไม่ก่อนมันหมุนยาก นี่หมุนด้วยนี่ดูมากมันหมุนหมุน เนี่ยหมุนหมุนถอยถอยแล้วก็เดินขึ้นลงเนี่ยจะด้วยนี่มันจะด้วย ซูมหนึ่งอัดสุดอ่ะ ถอยยัง ถอยไปจับสองมือ สูบหนึ่งอัดสุดนะไม่ดู mark นะดูสูบหนึ่งอัดสุดลงยัง
ถอยหลัง
เออเดินหน้า อีกนิดนึง อ๋อพอนี่แหละเนี่ยนี่แหละ mark มัน
ถูกแล้วเนาะ
ครับ เอามือออกเลย ข้างล่างมันจะตัวที่สองอ่ะใช่ไหมตัวแรกตัวแรกตัวสอง ได้อยู่ เนี่ยก็ด้วยนี่เอา
อืม
มันมองไม่ชัดต้องใช้ควงครับ
อันนี้สูงสุดเลยครับเนี่ยตำแหน่งสุดเลย
สูบหนึ่งอัดสุดแล้วมันกำลังจะลงนั่นแหละ
อืม
overlap ถูกแล้ว ผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ตามสูตรของผมอ่ะแต่ไม่รู้เขาสอนยังไงในโรงเรียนเราไม่รู้หรอก นี่ถูกแล้วหมุนอีกรอบนะจบแล้ว